ตอนห้างสรรพสินค้าในบ้าน
ฮ่าวันนี้หนุกจังเลยเนอะ
เออใช่
อืมใช่
อ่ะชิซุกะทำอะไรเหรอ
ฮะ อ๋อเออโนบิตะ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
อ๋อจ้าก็ฉันอยากดูการ์ตูนแต่ว่าแม่เปิดดูละครทีวี
อ๋อแค่นี้เองสบายมากดูทีวีที่บ้านฉันก็ได้มาสิ
เฮ้จริงเหรอดีใจจัง
อ่ะรีบเข้าไปเลยมีขนมเยอะแยะเลยด้วยไปก่อนนะเซเนโอนะ
อ้าว
นั่งดูในห้องนี้ก็ได้อ่ะเข้าไปเลย อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
โหพ่อฮะขอดูทีวีหน่อยสิพ่อ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาละครับ
ตอนนี้กำลังตื่นเต้นเลยอ่ะ
กำลังจะคว้างแล้วครับ
โอ้โห
นั่นอย่างนั้น
เฮ้ย
อ้าวชิชิสุกะ
เออ
ขอโทษนะคือพ่อฉันชอบเชียร์ทีมนี้ซะด้วยสิ
ไม่เป็นไรโนบิตะคงไม่ต้องคิดมากหรอก
ฮะชิสกาจ๋าที่ห้องฉันมีทีวีส่วนตัวด้วยนะ
อ้าวจริงเหรอ
เน่ ฉันไม่ให้โนบิตะไปดูด้วยหรอกเลย ฮะไปกันเถอะนะจ๊ะ
อืม อืม อืมอืมโดราเอมอน
เอออ๋อ
นี่
ฮะ
ขอทีวีเครื่องหนึ่งสิ
อะไรอะไรเออฉันไม่มีหรอกนะข้างล่างก็มีทีวีอยู่แล้วนี่นะ
ไม่ใช่อย่างนั้นฉันอยากได้ทีวีส่วนตัวน่ะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ อยู่ดีๆทำไมถึงอยากจะได้ทีวีส่วนตัวเล่า เอ้ย แม่แบบนี้ทุกทีเลยงั้นก็อะ ใจอ่อน
อะไรเหรอ
เออนี่ไงเอานี่ไปกันแล้วกันนะ ห้างสรรพสินค้าในบ้าน
นี่มันอะไรอ่ะ
เอาเงินใส่เข้าไปสิบเยนแล้วก็เอาอะไรก็ได้นะ
ถ้างั้นทีวีก็สิบเยนด้วยเหรอ
อ้าวก็ใช่อะที่ใช่ เท่ากันหมดเลยละลองหยอดดูที่อ่ะ
อืม
อ่ะทีนี้ก็พูดถึงสิ่งที่อยากได้ นะใส่เข้าไปพูดเลยอยากได้อะไรพร้อมกับโบกไปด้วยนะ
อยากได้ทีวีอยากได้ทีวี
เออ
ฮะ ฮะ คือคือ
เป็นไง
คือแค่นี้เหรอฮะ
อ้าวก็ทำไงได้แล้วแค่สิบเยนเองนี่นะอืมอ่ะอ่ะอ่ะถ้างั้นนายลองใส่แว่นนี่ดูกันแล้วกัน
อืม อืม อ๋อ
นั่น
โดราเอมอนทำไมมันใหญ่ขึ้นมาได้แบบนี้อ่ะ
ฮ่าถ้าใส่แว่นนั่นแล้วก็จะเห็นของที่ออกมาชิ้นใหญ่ขึ้นยังไงเล่า ดีมาก
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย
เป็นไง
อ๋อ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 
สวัสดีครับท่านผู้ชมหมอดูเขาถ่ายทักผมว่าช่วงนี้ฝนตกห้ามออกไปไหนจะแย่อ้อออกไปแล้วก็เปียกครับ
ตลกจังเลย
พ่อช่วย
เออเจยอ้าว
อ้าว
เออโถ่เอ้ย เฮ้ยจริงๆนะมันเครื่องนิดเดียวดินะ
ขอโทษ นี่ขอซื้ออย่างอื่นได้มะ อยากได้การ์ตูน
เออเออ
<laughs> เออ อยากได้เครื่องบินบังคับ โอ้โหอยากได้มานานแล้วอ่ะ
นายอย่าใช้เงินเปลืองสิ
รู้แล้วนะ
เออรู้ก็ดีแล้วล่ะ
งั้นลองเล่นเลยดีกว่า
อ่าอ่า
คราวนี้ก็หันกลับ
เออเออเออ ดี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 โอ้โห น่านฉิวเลย
<laughs> อืม <laughs>
อ่า ปั๊บอัพ
เป็นไง
อ่าบังคับเก่งนี่นะ
<laughs> เหรอ <laughs> นิดหน่อยอะ
แบบนี้เอาไปแปดเต็มสิบเลยนะอะไรชนแล้วชนแล้วระวัง
เอ้ย เอ้ย ฮะเอ้า ลงไปชั้นล่างเลย
เอา
โอ้โห <laughs> ว้าวเท่ชะมัดเลย
นี่โนบิตะทำอะไรอยู่อ่ะ
อ้ายจะชนแล้ว
เอ๊ะอะไรเหรอจะ
จึกอุ้ย
เอ๊ะอืม อืม เอออะไรบินเข้าจมูกก็ไม่รู้นะ อ่าฮะฮะใช่
เออเออ
ฮะมีอะไรเหรอ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
ฮะ
ไม่มี
เหรอไอ้การ์ตูน <laughs> การ์ตูนตลก
จริงด้วยชิซุกะไงโดราเอมอน
ฮะ
ขอยืมห้างสรรพสินค้าในบ้านหน่อยสิ
นี่โนบิตะจะเอาโต๊ะตู้มาทำอะไรเหรอฮะ
<laughs>
โอ้เป็นชุดเลยนี่โนบิตะเสร็จหรือยังแล้ว
เฮ้ยอีกนิดเดียวนะโดราเอมอนยืนนิ่งๆหน่อยสิ
โอ้ยเออ เออเออเออ
ฮึบเอ้ยชิซุกะจ๋า ที่ห้องฉันนะตอนนี้จัดใหม่แล้วล่ะมีทีวีเครื่องใหญ่เบ้อเริ่มเลย
อ๋อจริงเหรอ
เฮ้อเครื่องใหม่เอี่ยมเลยด้วยอ่ะชิซุกะไปดูด้วยกันมา
เอ๊ะ
มานี่มา
อะโอ๊ย
อ้าว โธ่
ต้องใส่นี่ด้วยเหรอ
อืมใช่
เอ้ย มันตลกอ่ะ <laughs> ตลกจัง
ชิซุกะใส่แว่นตาก็ยังน่ารักนะเนี่ย
แหม ฉันอยากเห็นห้องเร็วๆจังเลย
เออแต่แต่ตัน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 
โอ้โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> เป็นไง
ยอดไปเลย
อ่าเป็นไงบ้างล่ะดีไหม
สวยจริงๆเลย
ครบชุดเลย เอาละโนบิตะไปเอาขนมมากินแล้วก็ดูทีวีกันไปด้วยดีกว่านะ
เออจริงด้วยสินะ
จะไปเอามาให้นะ
เออชิซุกะ เอานั่งลงก่อนแล้วกัน
จะอ่ะอ่ะไอ้นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้อย่าไม่ได้ ใจ
นั่งนะ
เอ้ยเอ้ย
อุ๊ยอ้าวยังไงกันเนี่ย
จะเหย
อุ้ยอะไรอ่ะ
โถ่เอ้ย
ไม่เข้าใจเลยเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยก็ของจริงอะมันอันเล็กกระติ๊ดนิดเดียวอะลืมไปแล้วเหรอ ตอนโนบิตะหนีออกจากบ้าน
นี่ทำไมถึงไม่ฟังที่แม่บอกบ้างเลยนะ
ก็แม่อย่าบ่นจู้จี้จุกจิกตั้งแต่เช้ายันเย็นแบบนี้สิฮะ
ตายจริง จู้จี้จุกจิกเหรอ งั้นไม่ต้องมาเป็นแม่ลูกกันแล้ว ออกไปอยู่ที่อื่นเลยไป ไปไหนก็ไปเลย
ผมก็ไม่อยากอยู่บ้านนี้แล้วเหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ย
เอออ่ะ
อย่าห้ามฉันนะโดราเอมอน
ยังไม่ได้พูดนะ
ฉันทนมาจนทนไม่ไหวแล้วถึงจะเป็นแม่แต่ถ้าพูดกันขนาดนี้ก็พอกันที่
เออ
ฉันจะไปจากที่นี่
เออ
ถ้าฉันไม่อยู่แล้วจะรู้สึกคอยดูนะและแม่จะรู้ว่าฉันเป็นลูกที่ดีที่สุดก็ตอนที่ฉันไม่อยู่นี่แหละ
เออเออ
โดราเอมอน
เออ
นายดูนะ นายน่ะคอยช่วยฉันมาตลอดเลย
เออเออ
ฉันจะไม่ลืมนายหรอก ยังไงนายก็อย่าลืมฉันก็แล้วกันนะ รู้ไหมเอาล่ะฉันต้องไปแล้วล่ะ
อืมเออ
โดราเอมอนดูแลตัวเองด้วยนะ อย่ากินโดรายากิมากแล้วกันล่ะเดี๋ยวปวดท้อง
เออ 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 พูดเองเออเองอยู่คนเดียวอ่ะ เออเอาลองดู เออ จะไปได้นานแค่ไหนเนาะ เออ อืม เอาละปล่อยให้ลองลำบากอยู่คนเดียวบ้างก็ดีเหมือนกันนะนะโนบิตะ อยากรู้ว่าจะอดทนได้สักแค่ไหนเนาะ
โดราเอมอน
ใจเหรอเอ้า ไม่ไปแล้วเหรอเนี่ยกลับมาแล้วเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นฉันจะมาปรึกษาน่ะ
อ้าว ปรึกษาเหรอ
คือ คืนนี้ฉันอยากดูทีวีเอ่อรายการวันนี้น่ะมันสนุกอ่ะแล้วก็ต้องกินข้าวเย็นอีกด้วยก็เลยว่าจะกลับมาหกโมง
เออ เอาโถ่เอ้ยออกจากบ้านแต่กลับมาดูทีวีเนี่ยนะ
ถึงได้มาปรึกษาไงเล่า ไม่มีเครื่องอะไรทำให้แม่รู้สึกว่าฉันไปนานแล้วเหรอมีไหมล่ะฮะ
เออเครื่องแบบนั้นนะมันมีเออเออเออมีมีแฮะลำแสงยืดเวลาปืนนี่จะทำให้รู้สึกว่าเวลามันนานขึ้นโดนลำแสงนี่แล้วสิบนาทีจะยาวขึ้นเหมือนเป็นชั่วโมงหนึ่งเลยล่ะ
โอ้โหถ้างั้นออกจากบ้านหนึ่งชั่วโมงก็เหมือนออกไปหกชั่วโมงเลยใช่ไหมล่ะเออแบบนี้
เฮ้ย
ดี
เดือนนี้เงินไม่พอใช้อีกแล้ว แย่จัง
แค่นี้ก็พอใช่ไหม
ฮะอ้าวแล้วกลับมาให้ตรงเวลานะ
อืมไม่ต้องห่วงแล้วนะ เฮ้ยอิสระดีจังเลยคราวนี้จะไปทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ได้ <laughs> เอ๊ะจะไปไหนก่อนดีเออจะเออ
ทำไมกำลังจะไปเที่ยวไหนล่ะฮะ
อ๋ออ๋อเปล่าเปล่าฉันแค่หนีออกจากบ้านน่ะ
ว่าไงนะหนีออกจากบ้านเหรอ
เออเออเออจริง
จริงเหรอ
เออใช่
เฮ้ย หนีเก่งมากเลยฉันไม่นึกเลยว่าคนอย่างนายจะกล้าหาญแบบนี้นะเท่มาก
ฮะ
พ่อกับแม่นะนะจู้จี้ขี้บ่นทุกบ้านละฉันเองยังโมโหอยู่บ่อยๆเลยงั้นจะช่วยนายเองนะ เอาละอยู่ที่ห้องฉันไปก่อนอย่าให้แม่ฉันเห็นล่ะอ่านการ์ตูนตรงนั้นไปก็ได้ตามสบายนะ เราเพื่อนกันปะ
ใจแอนนี่ก็ใจดีเหมือนกันแฮะ เอ๊ะป่านนี้แม่เป็นไงมั่งนะ ไปแอบดูหน่อยดีกว่า
คุณโนบิโกะครับ
คุณโดราโอ
ผมไม่อยากเห็นคุณต้องเสียใจเลย
ฉันจะรอคุณอยู่ตรงนี้นะคะ
อะไรกันนั่งดูทีวีเฉยเลยลูกเนียวจากบ้านเนี่ยนะไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ทำยังไงได้เล่านี่มันเพิ่งยี่สิบนาทีแต่สำหรับคุณแม่นะมันจะเพิ่งจะสองชั่วโมงเองอะ
งั้นเหรองั้นเดี๋ยวค่อยกลับมาดูใหม่ก็ได้ เดี๋ยวนะโดราเอมอนขอยืมเครื่องมือนั้นหน่อยสิฉันจะได้ไม่ต้องไปไปกลับกลับอยู่บ่อยๆอะ
ฮะ
เออมีเครื่องมือนี่แล้วดูแม่จากตรงนี้ก็ได้ เออนี่ ก็สี่สิบนาทีแล้วป่านนี้แม่จะรู้สึกยังไงมั่งนะ
โดราเอมอนโนบิตะหายไปไหนไม่รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
การบ้านก็ไม่ยอมทำลูกคนนี้นี่ไม่ได้เรื่องเลย
หืม ก็เพิ่งสี่สิบนาทีเองเนี่ยเนาะ ห้าสิบห้านาทีแล้วเอาละเริ่มใจเสียบ้างแล้วสินะ
อืมคอยดูนะถ้ากลับมาแล้วก็จะทำโทษให้น่าดูเลยปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
โมโหมากเลยแฮะ กลับเลยดีไหมเอาไม่ได้ไม่ได้ต้องให้แม่รู้สึกซะบ้างเราจะยอมแพ้ไม่ได้หนึ่งชั่วโมงแล้วล่ะนะ เอ๊ะแล้วแม่จะออกไปไหนนั่นน่ะเดินอ้าวเลย
อ๋อ โนบิตะนั่นเหรอครับ วันนี้ผมไม่เห็นเลยครับ
ผมก็ไม่เห็นนะ
อ๋อ นี่คุณป้ามีอะไรคะ
ป้ามาตามหาโนบิตะจ้ะอยู่ที่นี่หรือเปล่าฮะ
อ๋อ วันนี้ยังไม่เห็นโนบิตะเข้าเลยค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละเริ่มเป็นห่วงเราแล้วเห็นไหมล่ะ
เฮ้ย แปลกจังเลยเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าจะโดนรถชนนะเนี่ยเฮ้ย
อ๋อไม่ต้องห่วงแล้วนะครับเดี๋ยวก็กลับมาเองแล้วครับ
อ้าวโดราเอมอนพูดใหม่แล้วฮะ
ทำไมถึงรู้ล่ะบอกความจริงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ชั่วโมงครึ่งแล้ว สำหรับแม่ก็เท่ากับสิบสองชั่วโมงแล้วสินะ
ว่าไงนะถูกลักพาตัวไปตั้งแต่กี่โมงอย่างนั้นเลยครับ
ลูกฉันออกจากบ้านไปตั้งร้อยยี่สิบนาทีแล้วค่ะ
ด้วย เออ <laughs> นี่คุณอย่าล้อเล่นดีกว่านะเห็นตำรวจว่างงานมากอย่างนั้นหรือไงครับคุณนาย <laughs> ร้อยถึงร้อยยี่สิบชั่วโมงค่อยมาแจ้งนะครับ
เยอะ
เฮ้ยนี่จะไปไหน
ก็จะกลับบ้านนะสิ
ว่าไงนะลูกผู้ชายอะไรเนี่ยฉันไม่กลับออกไปหรอกอยู่ที่นี่ละ
ฮะ เออคือ
ให้กลับบ้านดีกว่านะคุณแม่น่าสงสารจะตาย
เฮ้ยห่วงขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อก็ใช่อะที่ถ้ายังไม่กลับแล้วก็คุณแม่ต้องป่วยแน่ๆเลย
กลับไปคราวนี้ไม่รู้จะโดนดุขนาดไหน
ฮะ
ขอโทษฮะแม่ผมจะไม่ไปไหนอีกแล้ว
โนบิตะแม่ขอโทษนะที่ดุลูกต่อไปนี้นะอย่าไปไหนอีกนะจ๊ะ
อืมนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เจอ อ๋อโนบิตะออกจากบ้านไปสามชั่วโมงนะครับตอนเนี้ย
หา
โนบิตะ
แม่ฮะ